กรีดกรีด เขินเขิน เกลียดเสียง <laughs> เกลียดเสียงดีจังค่ะปลอมมาก อันนี้คือเพิ่งรู้นะเนี่ย หน้าชัดหลังแฟน เธอเอ๋ย แอบยืนอยู่ข้างหลังเนี่ย แอบมองเธอยิ่งน่าจ้าแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบสนใจนิดๆแต่เธอดูฉันใช้มือ เอาละเตรียมใจไว้หน่อย มันจะหัวก้อยต้องเสียงกัน เย่เย่เย่ กรีดตัวเองก็มา เกลียดซีนนี้มากเลยเอาจริง เกลียดซีนนี้เวอร์
ใหญ่ โอ้ โอ้โทษ เกลียดเป็นไร ปีไม่เคยบอกโอ้เลยอะว่าปีอยากเป็นอะไรอะ
พี่อยากเป็นไร
ความฝันที่มันเด็กอะ อยากเป็นอะไรอะ ไม่กล้าพูดอะ
ขนาดนี้เราพูดเถอะปี
อะไรนะ อะไรนะ อยากเป็นบอยแบนด์
<laughs> พี่อยากเป็นบอยแบนด์ <laughs>
ไอเราก็เรียกว่าอะไรเอ่ยความฝันอ่ะมันไม่มีขอบเขต
น้องแอคนี่คือแอปพี่บุ๋ม มีอีกอันหนึ่งอ่ะ เอ๊ะแอบถ่ายครูเขาจับมือกันเออนี่ใส่ไม่ดีเลย ใครอ่ะ มาไงเราอ่ะ
ไม่เมื่อกี้เห่าเมื่อกี้มันปนเห่าด้วยก็เลยแบบเออน้ำตาไหลง่าย
เออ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 คิโม
เอาจริงๆน้องน้องเป็นคนที่ไม่ค่อยอินกับการร้องไห้ที่แบบว่า
ไอ้คิโม ไอ้ คิโมคิโม
ถ้าในชีวิตจริงอ่ะไม่ไม่ค่อยร้องไห้แบบ เรื่องไหนมาสะกิดร้องไห้ ไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยมีเรื่องไหนที่
คิโมโอ้ยคิโมคิโมไอ้ควายแฟนมีตมึงร้องไห้ใหญ่เลยนะเป็นพูด
ความฝันของโบ
น้องอย่า
รู้
น่าดูตัวเองทำไม
ความฝัน
เออใช่เกลียดไม่ร้องเลย นี่ชอบอันนี้อันนี้กวนตีนเดีย
โบคืออะไรครับความฝันของโบอะ
ชอบอันเนี้ย
ความฝันของโบ รู้แล้วความฝันของโอ้ย
<laughs> ดึงอยู่นั่นแหละ น้องแอคที่ลงคลิปไปเยอะนั่นน่ะพี่บุ๋ม พี่บุ๋มเหรออาจจะได้จำไว้เราก็กดดีกด report คนนี้ยังไงครับทุกคน กดเข้าไปในแอคนะครับผมกดเข้าไปในแอคเสร็จปุ๊บกดข้างๆข้างๆรายงานนะครับผม แล้วกดรายงาน รายงานกดรายงานเลยหนึ่งสองสาม เอาเล่นเอาเล่นเอาเล่น อีน้อง <laughs> เกลียด